คาร์บอนไดออกไซด์บนโลกเยอะขึ้นแค่ไหน และตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ มีใครเคยได้เห็นกราฟนี้บ้างสำคัญนะมาดูกัน นี่คือระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศโลกในรอบ 800,000 ปีนะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้จากการศึกษาแท่งน้ำแข็งขั้วโลกใต้ โดยดูจากฟองอากาศเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในแท่งน้ำแข็งครับผม ผลก็อย่างที่เห็นครับ นั่นก็คือระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในปัจจุบันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับโดยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วหลังยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองฮะและถ้าซูมดูนะครับล่าสุดเนี่ยจะพบว่าปัจจุบันนี้ยิ่งสูงขึ้นไปอีก โดยในเดือนกรกฎาคม 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอยู่ที่ความเข้มข้น 422.14 ppm ตกใจได้แล้วนะจ๊ะ เพราะระดับที่ปลอดภัยที่นักวิทยาศาสตร์แนะนำอยู่ไม่เกิน 350 ppm ครับ จะเห็นว่าเรามาไกลเกินกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นมากๆนะครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ การศึกษาใหม่ๆ ทุกวันนี้ที่ไปศึกษาตะกอนใต้ทะเลลึกฟอสซิลชั้นหินเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ถึงความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ย้อนหลัง